ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินเล่นกันที่เอนะ ใช่ดี วันนี้เรามาเดินเล่นกันที่เอนะสำหรับข้าวเช้าวันนี้จะเป็นข้าวแกงกะหรี่กุ้ง แล้วก็มีโฮเลนโซอันนี้เราจะมารีวิวเมนู อันนี้เป็นเมนูใหม่นะคะ อยู่ในช่วงออทัม โอ้โหชอบใจเมื่อกี้อ่านไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ลืมแซ่บ นี่ก็จะเป็นเมนูต่างๆ ข้าวแกงกะหรี่กะหรี่กะหรี่ ข้าวแกงกะหรี่ ต่างๆนะคะ มีหลายเมนูนะ อันนี้จะเป็นผัก อันนี้ก็จะเป็นเมนูสลัดนะคะ ราคาก็ตามนี้เลย มีของทอดเป็นเฟรนช์ฟราย แล้วก็นี่เป็นไก่ทอดกับเฟรนช์ฟราย อันนี้เป็นซุปข้าวโพด ขนมหวานก็มีนะ นี่อันนี้นี่ข้าวเพิ่มได้ นะคะ ก็จะเป็นข้าวแกงกะหรี่หน้าต่างๆ เยอะแยะไปหมด น่ากินทุกสิ่ง ปกติเราจะกินอยู่สองอย่าง ก็คือจะกินอันนี้อ่ะ อันนี้ แต่วันนี้อยากกินกุ้ง วันนี้อยากกินกุ้งก็เลย ไส้กรอกก็มีนะ ก็เลยจะกินกุ้งเป็นเมนูนี้ อ่ะ ไม่ใช่ เป็นเมนูนี้ที่พี่กุ้งกินไป ส่วนเบลจะกินอันนี้ ก็คือกุ้งกับ ผักขม ส่วนของพี่กุ้งเป็น ซีฟู้ดคาเล่ รอบหน้าจะมาลองอันนี้ ได้เยอะดี เห็นแก่ความเยอะอีกแล้ว อันนี้จะเป็น เมนูใหม่ของซีซั่นนี้นะคะ ในช่วงออทัมเนาะ นี่จะเป็นอูด้ง เซตต่างๆ มีข้าวมาด้วยนะ คิดว่าหาว่ากินไม่อิ่ม กินเป็นเซตเลย คุ้ม เป็นอูด้งต่างๆ อูด้งอร่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกข้าวที่เป็นไข่ ข้าวแกงกะหรี่ไข่แล้วก็ผักขม เซตเด็กก็มีนะคะ นี่ 1 2 3 4 นี่ก็จะเป็นแบบให้เลือกได้เลยว่าจะให้น้องๆกินอะไรกัน วิธีการสั่งนะคะ ก็คือวันนี้ เบล จะกินเป็นอันนี้ ทาดา กุ้งทอดกับผักขม เวลาสั่งนะคะ พนักงานเขาจะให้เราเลือกไซส์ข้าวเนาะ 200 กรัม 300 กรัม 400 กรัม แล้วแต่ความเยอะของข้าวนะ ถ้า 200 กรัมมันน้อยน่าจะเพิ่มตังค์นะอันนี้นะ 52 เยน ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้า standard เลยก็คือ 300 กรัม ถ้าหากว่าชอบข้าวเยอะก็เพิ่มได้ตามลำดับเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นระดับความเผ็ด อันนี้จะแบบเด็กๆไม่เผ็ดเลยมั้ง อันนี้ก็เป็น standard เผ็ดปกติ อันนี้ระดับ 1 2 3 4 5 6 ถึง 10 ไป ก็จะเพิ่มเงินตามนี้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องเคียง น่าจะเครื่องเคียงแหละ แบบสั่งมาเพิ่มเอง มันจะเป็น ข้าวโพด ไข่ออนเซ็น ไข่ต้ม ทูน่า อะไรพวกนี้นะคะ สั่งได้ตามชอบเลยเนาะ สั่งกัน อันนี้เป็นกุ้ง กุ้งเน้นๆไม่จกตานะจ๊ะ แล้วก็ เป็นผักขม โฮเลนโซ เมนูชื่อเมนูอะไรไม่รู้เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ให้ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน กุ้งเน้นๆ แล้วก็เป็นผักขม อร่อยมาก ไปแล้ว ครัวเรื่องทิพย์ของเรากำลังจะทำการบรรเลงสลัดนะคะ ดูแกงกะหรี่ของเขานั่นสิ มันอร่อยมากใช่ไหมคะ
มันอร่อยจนมันจะหมดแล้วค่ะ
อันนี้เป็น น้ำสลัด สลัดงา ใช่ไหม อร่อยที่สุดในปัตตภีญี่ปุ่น ไปค่ะ โอเค ไปค่ะ
อื้อหือ
โด ตอบค่ะ ตอบเดี๋ยวนี้
ที่สุด
ที่สุด
อีกอย่างไหม
ต่อไปจะเป็นซอส เขามีซอสมาให้3อย่าง ต่อไปจะเป็นซอสฝาเขียว ภูเขาทองหรือเปล่า ไม่รู้ ไปค่ะ ลอง เออสีดูดีนะ
ซีรีส์ ชิมทุกซอส
<laughs>
แล้วมันก็จะติด
แผนกลอง เป็นไงคะ <laughs> เป็นไงคะรสชาติ
ไม่ผ่าน
อธิบายหน่อย ขยายความความไม่ผ่าน
โชยุ โชยุดีๆนี่เอง
<laughs> โอเค รอดไหม
อันนี้คือไม่ผ่านนะคะ
รอดไหม ไม่รอด <laughs> ต่อไปค่ะ
original
original นะ อันนี้คือ
น้ำสลัด original
original ของเขานะคะ ไปค่ะ เริ่ม
ก็คือนะคะ
<laughs> ก็คือนะคะ หนูทดลอง
ลองเล็กๆกันเลย original sauce
นี่ค่ะเขย่า shake หน่อยค่ะ shake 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 ได้ไหม
ไม่มีอะไรอะค่ะ
<laughs>
สลัดน้ำใสค่ะ
สลัดน้ำใส งาบเข้าให้ <laughs> มันเป็นยังไงคะ original
เปรี้ยว อันเนี้ยติดเปรี้ยว
อ๋อ
อันเนี้ยเค็ม
<laughs> รอดที่สุด
The best ค่ะ
อร่อยที่สุดในปัตตภีญี่ปุ่น
ผมอ่ะ
<laughs> โอเค ค่าเสียหายวันนี้ ก็ 2,520 เยนจ้า ไปจ่ายตังค์กัน บิน
อ่าได้ชู
大丈夫です。はい。はい。これ。はい。
あ、持ってないです。
จะเป็น ของแช่แข็งนะคะ แล้วก็เป็น ข้าวแกงไก่ ต่างๆนะ อร่อยมากวันหลังกลับไทยจะมาซื้อกลับไทยด้วยนะจ๊ะ ไป let's go ชาดำ นี่คือร้านนะคะ อยู่ นี่อยู่ตรงข้ามกับร้านเค้ก ตรงนู้นร้านเค้ก ไปค่ะ ที่นี่คือ เอนาซิตี้ อ้าว เราจะไปร้านซีเรียกัน ที่อยู่ตรงนู้น อันนี้เป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า ทุกสิ่งอย่างบนโลก มีอยู่ที่นี่ <laughs> เวอร์ <laughs> ส่วนซอฟต์แบงค์นั้นเป็นร้านโทรศัพท์ค่ะ อันนี้เป็น
ไม่ใช่ธนาคารนะคะซอฟต์แบงค์
ร้านราเมงนะ เพื่อนๆบอกว่าอร่อยมาก แต่เราไม่ชอบกิน <laughs> ไม่ชอบกินจ้า เพื่อนบอกว่าให้แนะนำบอกว่าที่นี่คือไม่ใช่ธนาคาร
Go
มันเป็นร้านขาย อะไรคะ
โทรศัพท์มือถือค่ะ
ถูกค่ะ โทรศัพท์มือถือ ต่างๆ ส่วนนั่น ครูหมาอันน่ารัก รถก็คือมือสอง ทุกคน แล้วรถตู้ก็ขี่ผ่านหน้ากล้องเราไปแบบนี้ นะคะ หมอมันถูกมาก รถลาบันช่อง อันนั้นน่าจะมือหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ สวยเนาะ เนี่ยคันที่อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะสวย แพง อันนี้น่ะเป็นโรงยิม เทนนิสค่ะ เป็นสนามเทนนิส ส่วนอันนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าร้านแฟชั่นเหมือนกัน แพงมาก เข้าไปครั้งเดียวแล้วออกเลย
ที่แหละที่เนี่ย swim ด้วยแอโรบิกด้วย
อ่าฮะ ตรงนั้นนะคะ โรงยิม ไม่เคยเข้าค่ะ เพราะว่าวงการ ออกกำลังกายเข้าแล้วออกเลยจ้า เราจะไปซีเรียกัน นั่นคือร้าน100 เยน
สปา
ตีเป็นเงินไทยกลมๆก็30 บาท ไปดูกันว่ามันมีอะไรขายบ้างนะจ๊ะ ฮะ
ร้าน
ไดโซะ มาถึงแล้วค่ะ
ไม่ใช่ธนาคาร
ร้านซีเรียเนาะ100 เยน มาถึงเราก็ต้องปั๊มแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ safe นะคะ safe safe ไปจ้า ที่นี่เป็นร้านใหม่เนาะ ช่วงฮาโลวีนเนาะ จะมีของเยอะแยะเลย นี่น่ารักมาก น่าจะไว้ทำขนมเนาะ ข้าว ใส่ข้าวนะคะ อันนี้ คุกกี้แน่ๆ นั่นเลย ใช่จริงๆ นี่คือไม้จิ้มวอลต์ดิสนีย์ด้วยนะ น่ารักไปหมด โอ้ อยากให้บ้านเรามีร้านอะไรพวกนี้ขายแบบนี้บ้าง ซึ่งร้าน20 บาทบ้านเรา อ๋อ แก้วน่ารักมาก น้อง <laughs> อันนี้ทำพาย ฮาโลวีนเนาะ ช่วยจานชามไห ลายน่ารักเนาะทุกคน100 เยน อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก ถ้วยใส่น้ำจิ้ม น่ารักไปหมดเลย ช่วงนี้เป็นชอบสีเหลืองๆกระต่าย นี่ถ้วยน้ำจิ้ม ต่างๆนะคะ ดูสิ น่ารักเนอะ กล่องถนอมอาหารนะคะ เยอะแยะไปหมด อันนี้ก็จะเป็นแก้ว ทุกอย่างในนี้100เยน แต่ว่ายังไม่รวมค่าภาษีนะ ภาษีอีก10เยนค่ะ ถ้วยสวย อันนี้ก็เป็นพ็อปฮาโลวีนต่างๆ ใส่ความกิฟ มีโบ น่ารักเนาะ เทศกาลบ้านเขา แต่จริงๆย้อนแย้งอยู่นะ ของแต่งเยอะมากเลย แต่บ้านนี้ไม่ค่อยอินกับเทศกาลใดๆ คิดถึงไอ้ดมจังเลย อยากซื้อไปให้ใส่ ในช่วงฮาโลวีน มีของใช้ด้วย กระต่ายติด อันนี้น่ารัก ดูน้องดิ ได้อะไรคะ นี่คือฟิล์มกันรอยค่ะ ในราคา 30 บาท มีทุกรุ่นนะ
ก็คือไม่ใช่ฟิล์มพลาสติกนะคะ ฟิล์มกระจกค่ะ
เป็นฟิล์มกระจกกลาสเลย
glass
นะจ๊ะ ที่นี่คือ ดี มีฟิล์มอันนี้ด้วย Nintendo ทั้งสองไซส์นะ นี่ ฟิล์มอันนี้ก็มีนะ ฟิล์มกล้อง อันนี้ของ iPhone 12 mini Pro 11 มีหมด อันนี้เป็นฟิล์มของ Apple Watch ปากกงปากกา กระจุกกระจิกเยอะแยะไปหมด กิฟต์ต่างๆเยอะแยะ กระจุกกระจิกเยอะแยะมาก ที่นี่ซีเรียที่นี่ใหญ่มาก เป็นซีเรียของเขาเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบ ปักผ้าต่างๆ น่ารักเนาะ มิกกี้ วอลต์ดิสนีย์ทั้งนั้นนะคะ เป็นของถูกลิขสิทธิ์หมดเลย สาวๆเย็บปักถักร้อยน่าจะชอบกัน แต่ซึ่งเรานั้นไม่ใช่ เราเป็นไงคะ เป็นยังไง เราเข้าไป ซื้ออย่างเดียวค่ะ มาค่ะ เราซื้ออย่างเดียวค่ะ เราไม่เย็บปักถักร้อยใดๆนะคะ เจอกันอีกแล้ว เบื่อหน้าเหลือเกิน อันนี้ก็จะเป็นริบบิ้นต่างๆ น่ารักดูสิ100 เยน นี่เป็นริบบิ้นผ้า เป็นเชือกเป็นโบ การ์ดแบบนี้ก็มีนะ น่ารักเนาะ บ้านเขาคือดี อันนี้เป็นเหมือนกุญแจ เป็นแบบ เป็นไม้เป็นขวด มัดถุงอะไรอย่างเงี้ย สติกเกอร์ติดก็มีนะคะ เยอะแยะมากเลย อันนี้เป็น เศษองค์กรต่างๆ หมวกตุ๊กตาก็มีนะ <laughs> น่ารักนะ เป็นคัด พวงกุญแจ ฝั่งนี้จะเป็นของเล่น ก็คือ 30 บาท อันนี้ก็จะเป็นถุงเก็บเสื้อผ้า ต่างๆนะคะ ดูสิ เสื้อโค้ท เสื้อกันหนาว พวกนี้ ถุงต่างๆ เป็นถุงพลาสติก ดีอ่ะ ถุงผ้า น่ารักนะ นี่ อันนี้เป็นถุงใส่กับข้าวก็น่ารักเหมือนกัน 100 เยน ที่นี่เขาจะไม่ใช้ถุงพลาสติกกันนะคะ มันก็มีขายแหละ มันก็มีใช้แหละ แต่ว่า น่ารัก มันเสียเงิน เขาไม่ได้ให้ฟรีเนาะ เป็นบางห้างที่จะได้ฟรี แต่ที่นี่คือ เสียเงินค่ะ ซื้อถุงพลาสติก คล้ายๆแมคโครบ้านเรา นี่ก็จะเป็นฉาก เขาเรียกว่าอะไร เหมือนถุงซองใส่ ลิ้นชงลิ้นชักอะไรพวกนี้นะคะ ซื้อของมา ตะดา